ลิ้นจี่หอมหวานอร่อยจึงตัวตึงจึงซ่า แฟนต้ากลิ่นลิ้นจี่ใหม่
โอเค ถ้าให้แข่งกับพีมไม่ชนะแน่ เพราะเขามัวกลิ้งอยู่นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแก้มือในภารกิจที่ 2 กันดีกว่านะฮะ และตอนนี้ครับ เราจะเข้าสู่ภารกิจที่ 2 กับภารกิจที่มีชื่อว่า ลิ้นจี่ซ่าซ่อนนะครับ มา สำหรับภารกิจนี้ วันนี้เรามาในงานเปิดตัวแฟนต้ารสชาติใหม่ล่าสุดก็คือแฟนต้ากลิ่นลิ้นจี่นั่นเอง ดังนั้นครับเรามีอุปกรณ์ให้ครับ นั่นคือลูกลิ้นจี่ยักษ์ ลูกลิ้นจี่ยักษ์นะฮะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟให้
New ball.
นี่นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้ เป็นแบบ limited edition
โอ้โห
เดี๋ยวให้น้องพีมถือรอไว้เลยนะครับ โดยเราจะมีภารกิจต่างๆ อยู่ในเปลือกลิ้นจี่ครับ ซึ่งวิธีการเล่น เดี๋ยวเราจะเปิดเพลง พอเปิดเพลงปุ๊บ น้องๆ ต้องมีการส่งลิ้นจี่ยักษ์นี้ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ด้านข้างของเรา แต่ว่าตอนเปิด ตอนส่งมันต้องยังไง มีเพลงมันก็ต้องออกสเต็ปกันนิดนึง มันก็ต้อง dance กันหน่อย แล้วนะฮะเพลงหยุดเมื่อไหร่ ใครที่ถือลูกลิ้นจี่ยักษ์นี้ คุณจะต้องทำการแกะเปลือกลิ้นจี่ออกมา เพียงแค่หนึ่งชั้นนะหนึ่งชั้นเท่านั้นพอ แล้วเปิดอ่านดูครับว่าภารกิจนี้จะต้องทำอะไร ซึ่ง spoil นิดนึงว่าคนที่เปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนทำภารกิจก็ได้
อ่า
เข้าใจไหมอาจจะเป็นใครก็ได้
อาจจะยังนะ
อาจจะเป็นใครอาจจะยังนะก็ได้ อ๋อฮะเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะถูกทำภารกิจกันบ้างนะฮะ
ถ้าถึงผมก็โยนกลับได้
อ่ะ ก็ต้องส่งไปทางนี้
ให้ไป
ฮะโอเคพร้อมไหมครับ พร้อมนะ พีมพร้อมไหมพีมพร้อมไหม
พร้อมครับ
บีอัสพร้อมไหม พร้อมโอเค อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าลืมนะต้องออกสเต็ปด้วยนะต้องออกสเต็ปด้วยนะ
ล็อกอะไร
หรือว่าต้องเต้นก่อนแล้วก็โยนส่ง เออได้หมดเลยนะฮะเต้นไปด้วย แล้วก็ส่งลิ้นจี่ยักษ์ไปด้วยฮะเฮ้ย
คุณเต้นหรือยังครับ
ไป
อาจจะยังไม่เต้น
ไป เฮ้ย เออ
อันนี้เต้นประมาณ
เฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้โห ใครฮะใครครับ
แก่ครับ
เชิญที่เชิญที่
เริ่มสุด อันเรื่องไม้เดือน
อ่ะจังทีเราต้องเป็นคนเปิด
เขาเล่ นนานแบบว่าเฮ้ย เขาเล่นนานแบบว่าลีลาปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาถึง
ผมแกะออก
อ่าฮะ
ผมสุดเลย
ชั้นเดียวพอนะชั้นเดียวพอ
เฮ้ย
อ่ะแล้วอ่ะภารกิจครับผม
นะฮะ
ภารกิจของจังทีคือ
คุณ ที่อยู่คนขอบคุณครับ คนที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาทำท่ากินแฟนต้าลิ้นจี่ที่อร่อยจึ้งที่สุดในโลก
อ้าว อ้าว
แต่ว่าถ้าอย่างนี้คือมีแค่ขวาก็คือหมดนี่ไงขวาอันนี้ก็ซ้าย
แถบ
แถบขวา
คุณยังจะไปเปลี่ยนกติกาอีกเหรอ
เปลี่ยนกติกาอีกเหรอ อ๋อโอเค
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็คือไทยกับ Khunpol
ทำท่ากินลิ้นจี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเคแฟนต้า
ไป
อร่อยจึ้งที่สุดในโลก
คู่ชิบะครับไปครับ
เตรียมตัวนะพร้อมนะครับพร้อมแล้ว one two three เฮ้ยยังไงยังไง นี่ลิ้นจี่ที่อร่อยที่สุดในโลก
อันนี้เริ่มตาปรือครับเริ่มตาปรือ
นะฮะ
เฮ้ยตา
แล้วตรงนี้
ปรือแฟชั่นตาปรือแฟชั่น
ดูไม่ออกดูไม่ออกเลยไทยกับ Khunpol ขยับข้างหน้านิดนึงได้ไหม
ขยับอีกแล้วครับพี่โอเค
ขยับนิดนึงให้เขาได้เห็นชัดๆหน่อย นี่พวกเราต้องทำภารกิจมา
มาแล้ว
ชน
พี่แพ้ตะโกนเมื่อกี้เลยนะ
เออ เอาพี่คุณกินอะไรเนี่ย
แฟนต้าไงผม
แฟนต้า
พี่ผมอย่าไปยอมพี่ผมอย่าไปยอม
อ่ะ Khunpol อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ผมผ่านแล้ว
พี่ผมที่ฝึกมาเร็ว
ยิ้มทำไม
โอเค
แฟนต้าเลย อย่างนี้เลย
อ่ะต่อไปกับไทยและ Khunpol ด้วยสเต็ปด้วย
แฟนได้ไหมป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ผมพูดจริงครับ ผมยื่นให้เอไม่รับครับ
<laughs>
ผมไม่ผิดครับ
อ่ะ ลิ้นจี่ยักษ์อยู่ที่น้องไทยของเรา แกะเปลือกออกมาครับชั้นเดียวพอนะ
ไม่ถูกแล้วนี่ไง
ดีๆครับไทยแลนด์ดีๆครับ
นี่
อาจจะช้านะ
คนที่อยู่ด้านขวาต้องขยิบตาพร้อมยิ้มหวานแล้วก็เต้นไปด้วยแล้วก็วิดพื้นไปด้วยให้คนด้านซ้ายดู
โอ้โห
วงเล็บ
ภารกิจนี้มันยิ่งใหญ่มาก
คนด้านซ้ายทำด้วยกัน
อันนี้ไม่อันนี้คุณ add มาเองครับ อันนี้คุณ add มาเอง
อ่ะยังไงคนที่อยู่ด้านขวาต้องขยิบตาพร้อมยิ้มหวานให้กับคนด้านซ้าย พร้อมนะดูสิใครเนี่ย ใครฮะคนที่อยู่ด้านขวา
อาจจะเป็นด้านขวาคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยด้านขวา
ไม่ด้านขวาคุณฮะก็คือจังทีนี่แหละ
อ๋อใช่
ต้องขยิบตาให้กับไทย
หรือว่าให้คนด้านซ้ายคือขาซ้ายใคร
พร้อมยิ้มหวาน
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าผมต้องดูว่าขยิบตาแล้วยิ้มหวานให้ผมใช่ไหมครับ
ถูกต้องเดี๋ยวนะเท่ากับว่าจังต้องขยิบตา พร้อมยิ้มหวานให้คนด้านซ้ายถูกไหมไงนะฮะ
ซ้ายไทยหรือซ้ายจัง
ก็ซ้ายก็ต้องเป็นไทย ถูกไหมอ่ะทุกคนมาแปลสมการนี้ไปด้วยกันนะฮะ
อ่ะแล้วแต่
นะครับ เออนะครับจั๋งต้องขยิบตาแล้วยิ้มหวานให้กับไทย
อ่ะเปลี่ยนเอางี้เลย ซ้ายขวาได้หมดคุณยืนตรงนี้แล้วคุณขยี้ตาเอ้ย
เออ ขยิบตา
คุณขยิบตาให้ทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนเขาก็เข้าใจได้หมดว่าซ้ายขวาคือใครไง
อ่ะ ไป
โอ้ย
ซีนใหญ่
จัดไป
ซีนใหญ่
จั๋งพี่เชื่อว่าเราทำได้
หนังซีนใหญ่นะเว้ย
one two three เออ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยเออ
คืออะไรอ่ะ
อะไรเราทำ
อันนี้ฝุ่นเข้าตา
ฝุ่นเข้าตาแล้วขยิบตาเลย
เฮ้ย โอ้ยแต่แล้ว
ทำใส่เพื่อนที่ใส่เพื่อน
เพื่อนบ้างพี่ไทยแบบตาพี่ไทยละอะไร
อ่ะ ผ่านไหมผ่านไหมถือว่าผ่านไหม
คนด้านซ้ายทำด้วย
ไม่มี
พร้อมแล้ว music มา
เออเอโยนเลย
ไปเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว เออ เฮ้ย อะไร อะไร
ชอบ bro คือถ้าผมไม่รับเมื่อกี้มันเป็นของคุณใช่ไหม
เปิดนะเปิดได้นะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเปิดต้องเปิดนะฮะแล้วก็แกะเปลือกลิ้นจี่
เดี๋ยว คน ขวาคนซ้ายไม่เอาแล้วนะ
อ่าฮะ
ไม่เอาละ
ไม่ได้
คนที่แก่ต้องโดนบ้างนะตอนนี้ ไม่รับก็ไม่ได้ปลามาขนาดนั้น
และภารกิจที่3ครับคือ
คนด้านขวาต้องพูดคำว่าอร่อยจึ้งสองภาษา
พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ด
และคนด้านขวาของเปอร์คือ
พี่ฮาร์ท
ฮาร์ ทชู
ภาษาอะไรบ้างอ่ะ
ภาษาอะไรก็ได้ครับภาษารักก็ได้ฮะ
ภาษารักด้วย
เชิญตรงกลางครับ
พูดคำว่าอร่อยจึ้ง
อ่ะ
สองภาษา
ภาษาแรก
ในสไตล์คุณ
ภาษาแรกเอาภาษาไทย
อ่าฮะ
อร่อยจึ้ง
ขอดูท่าได้ไหมมีท่าด้วยไหม
มีท่าด้วย
มันต้องแบบ inner ไงอร่อยจึ้งแบบมี inner
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เออด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
ไปด้วยกันไม่ได้
แล้วคนด้านขวาฮาร์ทแล้วคนด้านขวา
ไม่ กวาดสายตามองเลยแล้วบอกอร่อยจึ้ง
อร่อย
คุณอาให้เขา
วันนี้เป็นหนุ่มอินเตอร์
เด็กอินเตอร์
ทันทีนะเนี่ย
เด็กอินเตอร์วันนี้
อ่าฮะ
อร่อยจึ้ง
แล้วก็กวาดสายตาไปแบบยิ้มยิ้มเชิญชวน
inner อร่อยจึ้งนี่โอเคโอเค
ไหนพีมทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ผมไม่ทำผมไม่
พีมทำให้ดูได้ไหม
ทำให้ดูทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ไม่ทำไม่เป็นทำไม่เป็นผมบางตาทำไม่ได้
โอ้โหนี่บังตาเลย
เออ
อย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขินทำไปก่อน
เอามา
ไม่ภาษาที่สองได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว ภาษาแรกได้ยังได้ไหมได้นะได้นะโอเคภาษาที่สองภาษาที่สองฮัชชู
เอาภาษาที่สอง
อือหือ
อร่อยลึ่งจุ้ง
เออ
โอ้
นี่
แล้วอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อย อร่อยจ่อย
อ่ะ
ละห่อย
อ่ะอร่อยสุย
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะสระอูกอละอุละอูละอู
เฮ้ย อร่อย อร่อยสุย อร่อยเอาเป็นว่าเข้าใจ
อร่อยอร่อยอร่อยจุ๋ย
ครับ
โอเคผ่านไหมผ่านไหมภารกิจนี้
ผ่านเถอะ
อ่ะผ่านแล้วปรบมือกับฮัช
ผ่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
หลุดหลุดอันนี้หลุด
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อ้าวลำโพงลำโพงลำโพงก่อนเลย
<laughs>
mission พี่เล่นเลย
เดี๋ยวก่อน
เป็นของใคร
เดี๋ยวไม่แล้ว mission ใครถืออยู่
mission มันหลุดผม
ใครอ่ะอลันเลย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 
พี่เอา ผมไม่ได้ถืออะไร
อลันนี่แหละ
ได้เลย
เพราะอลันถือ mission อยู่พอดี
เอาเลยเอาเลยไม่อยู่กลางด้วยอยู่กลางด้วย
อยู่ตรงกลางพอดี
เอาเลยเอาเลยอย่างที่ทุกคนเห็นครับมันไม่เหลือคำว่าพี่แล้ว
นะฮะ
ไปเลย
อยู่กลางอ่านก่อนอ่านก่อน
พี่น็อป
เขากำหนดไว้แล้วว่าภารกิจนี้ต้องอลันเท่านั้น
ต้องน็อปเท่านั้น
ต้องพี่น็อปเท่านั้นพี่น็อปเท่านั้น
พี่น้อง
โอเคต่อ
โอ้โหแล้วอันนี้คือโดนคนเดียวด้วย
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะอ่านก่อนอ่านก่อน
นั่นคือ
ทำท่าหอมสุดลิ้น ทำท่าหอมสุด
สูตร
ลิ้นจี่อ๋อสูตร
แบบสูตรกลิ่นนะ
ใจเย็นใจเย็น
สูตร
โทษทีครับเด็กอินเตอร์ครับ
อ่าฮะ
จะมาเด็กอินเตอร์
ทำท่าหอมสูดลิ้นจี่เต็มปอด
เออ
มาผมเก็บกระดาษให้
เอาลิ้นจี่ลิ้นจี่มีลิ้นจี่กันด้วยมีลิ้นจี่กันด้วย
อ่ะแล้วคุณหันหน้าแล้วมองไปทุกคนในนี้แล้วทำท่าหอมแบบ
อ่าฮะ สูตรลิ้นจี่เต็มปอด
ทำไมต้องเป็นผมด้วย
<laughs> เพราะคุณเป็นคนเก็บขึ้นมาได้ไง
คุณนั่นแหละ
โอเคอ่ะ
ช่วยเขาหน่อยเร็วเพื่อน
อย่าลืมนี่มีลิ้นจี่อยู่นะ
โอเค
สูตรลิ้นจี่แบบเต็มปอดเลย มาพี่น็อต
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
นะเต็มปอดนะพิมพ์บ้างนะ
อันนี้เต็ม
เมื่อกี้อะไรเนี่ย
เออยังไงอ่ะ
ไม่เห็นไม่ชัดเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่พี่อรันเอาใหม่เอาใหม่
ดูเมื่อกี้ไม่ชัดเลยเมื่อกี้ดูไม่เต็มปอดเลย
คุณต้อง ไม่คุณดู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 
คุณอย่าบอกนะเมื่อกี้คุณเสร็จแล้วอ่ะ
เต็มปอดไปเลย
คุณหันให้เขาดู
เออ
เอาเร็วเร็วนี่ลิ้นจี่ใช่ไหมทุกคนนี่ลิ้นจี่
อ่าฮะ
คุณจะบอกว่าเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยอะไร
เออเพราะ
เฮ้ยยังไงเต็มปอดเลย
สูตรลิ้นจี่แล้ว
ดมอีกรอบ ต่อมาแล้ว
โอเคปรบมือกับอลันด้วย ไปไปไป ไปแล้ว ทีมวัสดุ ทีมวัสดุ
ชุดมาชุดมา
เหมือนจะชูดอะไรบางอย่างชูดลิ้นจี่
ไปเลยตรงกลางเลยตรงกลางตรงกลางใครได้ตรงกลาง
ทีม แต่ยังไม่รู้ไงภารกิจคืออะไร
คือถ้าผมไม่รับเมื่อกี้มันก็ร่วง
ตรงกลางเลยครับไปเลยครับคุณ
ตรงกลางอยู่ครับผม
อ่าฮะเอาละฮะ
ถือไม้ครับถือไม้ครับ
มา ดูว่าภารกิจของทีมวัสดุคืออะไร
คุณฉีกเลย
สุดท้ายแล้ว
อาจจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วฮะปึ๊บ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  และภารกิจที่5ครับผมนั่นคือ
โอ้โห ทำท่าหัวใจกับคนข้างๆทั้งสองคน แล้ว ทั้งสองคนใช่ไหม
อ่าฮะก็คือด้านซ้ายและด้านขวา
แล้วพูด ทำท่าหัวใจกับคนข้างๆคนข้างๆทั้งสองคนก็คือทั้งซ้ายทั้งขวา
อ่าฮะ
แล้วพูดว่าแฟนต้าลิ้นจี่หน่อยปะ
อ่ะ
งั้นอย่างนี้
ทีนี้ข้างๆคุณคือใคร
เดี๋ยวให้ข้างๆไปอยู่ข้างเขา
ข้างๆคือใคร
ข้างๆคุณคือใคร
ครับใคร
ถ้ามุดพี่อยู่ซ้าย
อ่าฮะ
แล้วคือพอไม่ใช่
ผมซ้ายสุดอยู่แล้ว
แล้วพอคนขวาคือคอปเปอร์
อ่าฮะ
ฝั่งซ้ายไม่มีใคร
อ่าฮะ
มันก็วนกลับมา
ก็คือ ไม่ พี่มันอะไรหรือเปล่า
บ้า
อะไรเปล่าน็อกไปนะ
มาครับ
เราถือว่าใช่แล้วนะหรือยังไงดีหรือจะยังไง
มา ได้
เดี๋ยว
แต่ก็อยู่คนเดียวนะแต่ก็อยู่คนเดียวนะเมื่อกี้
ด้วย
ไม่เขาเป็นริมสุดไง
ไม่ผมว่า
แต่ต้องมี
อย่างนี้นะอย่างนี้นะต้องมีข้างๆด้านซ้ายและด้านขวา
แป๊บนึงนะครับอ่านอีกทีนะ
โอเค
ทำท่าหัวใจกับคนข้างๆทั้งสองคน
อ่าฮะ
แหมมันก็ชัดแล้วแหละ
เราพูดแล้ว
เขาทบทวนแล้วเขาจะคิดท่าระหว่างที่เขาคิดท่า
แล้วไม่เราต้องทำยังไงหมายถึงว่าเราต้องทำให้มันเป็น
แล้วแต่
หัวใจ
ไอ้หนุ่มอย่าโลก
ทีม ถูกต้อง โอ้ตายแล้วแม่แล้วก็อยู่ในภารกิจสุดท้ายพอดีด้วยนะ เดี๋ยวก่อน
เพลงอะไรพี่
พี่ สอบก็รับดิ ใครเนี่ย ใครเปิดเพลง
ท่าไม่เท่าไหร่แต่เพลงเนี่ย
โอ้ยเพลงชวนฝันมาก
คือก็อยู่ที่นั่นเนาะพี่มา
เพลงชวนฝันมาก อ่ะและพูดว่าขอไมค์หน่อยครับขอไมค์นิดนึงแล้วพูดว่า
ไม่ต้องสามคนไหมครับ
คนเดียวก็ได้ให้พีมแล้วกัน
โอเค ขอเพลงได้ไหมครับ
พูด อ่าฮะ
ขอเพลงได้ไหมครับพี่
เอาขอเพลงด้วยขอเพลงด้วย
แฟนด้า หน่อยป่ะ จบแล้ว
เขาบอกให้พูดแฟนต้าลิ้นจี่หน่อยปะ
ขอเพลงอีกรอบครับพี่ แฟนด้า ลิ้นจี่ หน่อยวะ โอเคพอพี่เกิดแล้ว
โอเคปรบมือกับทีมผู้สวนนะครับน้องบอลแล้วก็อลันด้วย
ปะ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  เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร พี่ซ้ายพี่ซ้าย
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวตึงตัวตึงตัวตึงตึงซ่าตึงซ่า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  โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห ตัวตึงเจนซ่าไหมที่สุด